พินนาคด่าง โอ้ด่างใบนี้ลายสวย ลายสวยจริง กี่ก้านนะ2 4 6 7 2 4 6 7 7ก้าน ทำไมต้นใหญ่ขนาดนี้ลุง ใหญ่จริงเนาะฟอร์มใหญ่จริงเนาะ อันนี้เหลือต้นเดียวเลยไหมครับเนี่ย อ๋อเหลือต้นเดียว อ๋อขายไปต้นหนึ่งแล้ว ช่วงนี้ก็เห็นแบบว่าเริ่มมีหลายร้านเหมือนกันเนาะตัวเนี้ยอันนี้ลุงขายราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้ขาย10,000
10,000 โอ้แต่ต้นใหญ่เลยเนาะปกติผมไม่เคยเห็นทรงใหญ่ขนาดนี้นะลุง โอ้ต้นใหญ่จริงๆใบใหญ่เลยนะลุง
ไม่ใหญ่ อันนี้ไม่ได้แพง
โอ้ โอ้ลายสวยตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
1,000 กว่าบาท 1,500
โอ้จับต้องเลยวะเนาะ นี่คือโคตรใหญ่เลยอะ
ใหญ่ใบใหญ่
ดูใหญ่จริง
ดูใบใหม่ด่างโหยังสวยเลย
โอ้จับได้ไหมครับ
ได้เลย
ใบใหม่สวยจริงเนาะ
สวยมาก
คือลายด่างละเอียดมาเลยเนาะ นี่ทำไมใบมันใหญ่ขนาดนี้ลุง ใส่ปุ๋ยดีหรือเปล่าหรือไงผมไม่แน่ใจ โอ้ใหญ่อะใหญ่เลยอะ เท่าไหร่นะพันเท่าไหร่นะครับ
1,500
1,500เผื่อใครอยากได้ต้นน้อย 1,000 1,000ก็ไม่แรงนะผมว่าแต่ว่าถ้าเกิดเอาอย่างนี้เอา1,500ถูกผมว่านะ เนาะ อ๋ออยู่ที่สวนเนาะ
ลุง ไปเล่นผ้ามาแล้วก็มาแค่นี้วันนี้
ครับผมเอาเท่าที่ไหวเนาะ วันนี้ป้าไม่มาด้วย
ป้าไม่ได้มาแล้ว
ครับ โชคเก้าชั้นชมพู เกือบทุกใบเหมือนกันเนาะ
มาก
สวยสวยสวย ฟอร์มชั้นสวยเหมือนกันขอหมุนหน่อยครับอ๋อมีออสโมโค้ดหน่อยเลี้ยงหน่อย
กระถาง22
12 นิ้ว
สวย
อันนี้เป็นมะพร้าวสับอย่างเดียวเลยเหรอครับลุง
มะพร้าวสับ
กับออสโมผสมไปอย่างงี้เนาะ โอ้รากเดินสวยเลยเนาะ
สวย
เริ่ม
เป็น
ครับผม แต่ว่าก็ต้นย่อมย่อมย่อมเลยนะ
ที่นี่พนันเนี่ย
ครับ
บัลลังก์เจ้าสัว
อย่างอันนี้กี่บาทครับลุง
อันนั้น 8,000
8,000 บาทชมพูแบบ ชมพูโคตรหลายใบเลยเนาะ สวยมันต่างกันตรงแง่งๆนี่หว่าลุงใช่ไหม แล้วก็มีความไอ้นี้ใช่ไหมครับลุง
ใบใหม่สวยนะ
โอ้ลายสวยจริง บัลลังก์เจ้าสัวราคาน่าจะเป็นยังไงครับลุงเนี่ย
4,000ครับ
ก็ได้นะ
ใช่
สม
ใหญ่มีตั้งหัลายใบแล้ว
ยก่อนก็ครับผม สมัยก่อนก็จะอีกราคาหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็คือราคาจับกันได้หมดเลย
ใช่ใช่จับ
เท่าไหร่เนี่ยผมว่าประมาณเกือบฟุตนะเนี่ยความยาวอะ สวยเลยอะเท่าไหร่นะครับ
500ครับลุงขาย 500ยังไง
500 บาท โอ้ นี่คือ
ใหญ่ด้วยนะ
ใครอยากได้ผมว่ากำ
ใช่ใช่
ลังดีเลยนะ
แล้วสวยด้วยลุงพอไปเยอะลุงไม่ได้มาขายเลยครั้งเดียวไม่ขายไม่ค่อยได้ตังค์
ครับ ช่วงนี้ผมว่าไอ้ราคาตลาดต้นไม้จตุจักรบางทีก็ถูกกว่าออนไลน์หลายที่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
พอๆกันผมว่านะบางทีเนี่ยได้เห็นของด้วย โอ้ลายสวยเลยเด้อ อันเท่าไหร่500ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ลุงศิริครับเบอร์ติดต่อหน่อยครับ 08
094
094
939
939
7733
7733อยู่ตรงประตู
ประตูสอง
2เลยหน้าประตู2เลยนะครับด้านหน้าก่อนแยกนี่เลยเนาะ
ใช่
เข้ามาถามกันก่อนได้หรือถ้าเกิดบางตัวอยู่ที่สวนก็มีใช่ไหมครับลุง
ได้เลย ก็มี
ก็ลองทักมาเอ๊ะแต่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เบอร์ไลน์เอามาขอรูปได้เลย
ใช่
มีต้นไม้เยอะกว่านี้ที่สวนแต่วันนี้เอามากำลังดี
ใช่ ครับ
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ